นี่แค่อาหารตามสั่งเนี่ย ก็ไปให้มันรอดเถอะ
อาหารตามสั่งเปิดแล้วจ้า
โอ้ย
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
แล้วพ่อค้าคนเดิมล่ะ
คือฉันเซ็งร้านนี้แล้วค่ะ พ่อค้าคนเดิมเนี่ย เขากลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดอะค่ะ
อืม แล้วจะกินได้ไหมเนี่ยอร่อยปะเนี่ย
ก็ต้องลองดูก่อนนะคะ อยากได้รสชาติไหนเนี่ยบอกมาได้เลยค่ะ
ฉันไม่กินหรอก เสียดายเงินน่ะถ้าไม่อร่อยฉันว่าเราไปกินร้านอื่นดีกว่าแป๊ะ
กินไปก็อ้วนเปล่าถ้าไม่อร่อยอ่ะไปกันเถอะ
ไปเถอะ
สะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ขนมไหมจ้า ขนมจ้า
เอ้า นี่มาขายขนมแล้วเหรอไม่ขายแล้วเหรออาหารตามสั่งอ่ะ
ทำไม่อร่อยใครเขาจะซื้อกินล่ะถ้าทำอร่อยแบบพ่อค้าคนเก่าก็คงดี
ฉันไม่ได้เลิกขายอาหารตามสั่งหรอกค่ะ แต่ฉันน่ะปรับปรุงร้านใหม่เพราะจะเปิดเป็นร้านกาแฟ ส่วนขนมเนี่ยก็เอามาทดลองขาย ถ้าลูกค้าชอบ จะได้เปิดที่ร้านกาแฟไงคะ
นี่แค่อาหารตามสั่งเนี่ย ก็ไปให้มันรอดเถอะจะขายกาแฟขายขนมอะไรเนี่ยฉันว่าไม่น่ารอดอ่ะกลับไปทำสวนดีกว่าไหมเธอ
เฮ้ย ไปกันเถอะเสียเวลาคุย
ขนมไหมจ้า ขนมจ้า
เออแป๊ะพรุ่งนี้คุณก๊อตเรียกประชุมนะ
ฮะประชุมเรื่องอะไรอีกอะ
แต่งตั้งเลขาใหม่อ่ะ
เฮ้ยอย่างเนี้ยเราก็มีโอกาสที่จะได้เป็นเลขาใหม่ปะวะ
ก็น่าจะมีนะเพราะเราสองคนก็ทำงานที่นี่มานาน เดี๋ยวค่อยเมาแล้วกันเดี๋ยวฉันทำงานต่อก่อน งานแกไปถึงไหนแล้วเนี่ยเสร็จหรือยัง
ยังไม่ได้ส่งยอดเลยยังดูอยู่เลย
สักครู่ครับ เชิญนั่งก่อนครับ คุณแป๊ะคุณอาย
ค่ะ
ครับ โอ้ย
ที่ผมเรียกคุณสองคนมาประชุมวันนี้ คือเรื่องผู้บริหารคนใหม่นะครับที่จะมาร่วมหุ้นกับบริษัทของเรา ก็คือคุณไอซ์นะครับ
คุณไอซ์เหรอคะ
ใช่แล้วครับ และคุณไอซ์เนี่ยต้องการเลขามาช่วยงาน ผมเห็นว่าคุณสองคนเนี่ยทำงานมานาน ผมเลยคิดว่าน่าจะเหมาะสมครับ
ฉันคิดว่าคงไม่เหมาะสมหรอกค่ะ
ทำไมล่ะครับ
บริษัทนี้เป็นบริษัทส่งออกจะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียด แต่สองคนนี้ ตัดสินทุกอย่างด้วยสายตาของตัวเองด้วยความคิดของตัวเอง
หมายความว่ายังไงครับ
ก่อนที่ฉันจะมาร่วมหุ้นกับบริษัทที่นี่ ฉันได้เซ้งร้านอาหารตามสั่งที่อยู่หน้าออฟฟิศ แต่ฉันเจอสองคนเนี้ย ดูถูกฉัน
แล้วจะกินได้ไหมเนี่ยอร่อยปะเนี่ย
ก็ต้องลองดูก่อนนะคะ อยากได้รสชาติไหนเนี่ยบอกมาได้เลยค่ะ
ฉันไม่กินหรอก เสียดายเงินน่ะ ถ้าไม่อร่อย ฉันว่าเราไปกินร้านอื่นดีกว่าแป๊ะ
กินไปก็อ้วนเปล่าถ้าไม่อร่อยอ่ะไปกันเถอะ
ไปเถอะ
สะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้
คนที่ตัดสินคนอื่นด้วยความคิดของตัวเองแบบเนี้ย คุณก๊อตคิดว่าเขาจะทำงานกับฉันได้เหรอคะ
นี่ คุณจะไล่เราสองคนออกเหรอคะ
ยังหรอกค่ะ แต่ฉันจะให้คุณสองคนไปเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านกาแฟของฉันค่ะ ตกลงไหมคะ
ตกลงครับ เฮ้ยทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยวะแก อืม อ๋อ โห
เป็นไงบ้างคะ พวกคุณ มาเป็นเด็กเสิร์ฟรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกอายนิดหน่อยอะค่ะ ไม่คิดว่าจะต้องทำอะไรแบบนี้
ใช่ครับ พวกเราสองคนก็อายุเยอะกันแล้วด้วยยังต้องมาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอีก ผมอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหนแล้วอ่ะ
ดีแล้วล่ะครับที่รู้สึกแบบนี้ จะได้เข้าใจเขา ใจเขาใจเรานะครับ
ที่ฉันให้คุณสองคนมาเป็นพนักงานเสิร์ฟเนี่ย ก็เพื่อที่จะเปลี่ยนนิสัยของพวกคุณ ให้รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ไม่ใช่คอยแต่จะดูถูกเหยียดหยามคนอื่นอย่างที่เคยทำ
ครับ ต่อไปผมจะเปลี่ยนตัวเองแล้วก็จะเปลี่ยนทัศนคติของผมเองครับ
ขอบคุณที่ให้โอกาสเราสองคนนะคะ
ฉันหวังว่าหลังจากนี้พวกคุณจะไม่เป็นแบบเดิมอีกนะคะ
ครับ
นี่ยายอีฟ สวยปะ
อืมก็สวยดีนะเธอเพิ่งซื้อมาใหม่เหรอ
ใช่ ก็ไม่เท่าไหร่อะนะ ราคาแบบไม่ถึงแสนหรอก
โห แพงไปไหมอะเธอ เงินเดือนเธออะพอใช้เหรอฉันว่าเธออะใช้เงินระวังระวังหน่อยนะฉันเป็นห่วง
นี่ ของมันต้องมีป่ะ อีกอย่างฉันก็มีปัญญาซื้อแล้วกันไม่ต้องมียุ่งหรอกนะ
นี่สาวๆเที่ยงละ เราไปกินอะไรกันดี
เออ หิวละ
อีฟห่อข้าวมากินหน่อยพี่เจนพบแม่อีฟอะทำมาให้เยอะเลยนะพี่กินด้วยกันไหมจ๊ะ
นี่ ประหยัดหรือว่าขี้เหนียวกันแน่ ไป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 กินข้างนอก ฉันเลี้ยงเอง
เออต้องแบบนี้สิ
ใช่ไหม
ไปเถอะอิฟ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ พี่ไปกันเลยนะ
น่ารำคาญ ไปเถอะ
ไป
อืม อ้าว แคทถืออะไรมา เอ๊ะ นี่เดี๋ยวนี้เธอห่อข้าวมากินด้วยเหรอเนี่ยห่ออะไรมากินโอ้น่าอร่อย
อืม
อืม เออแล้วทำไมเธอใช้กระเป๋าผ้าแบบนี้ล่ะกระเป๋าแบรนด์เนมที่เธอซื้อมาไปไหนแล้วล่ะ
ก็ ฉันไม่อยากทำตัวฟุ่มเฟือยแบบนั้นอีกแล้วอะ
อืมแล้วนี่แกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยปกติฉันไม่เห็นแกเป็นแบบนี้
คือ
นี่บ้านแคทใช่ไหม
อ๋อใช่จ้ะมีอะไรเหรอจ๊ะ
มันอยู่ไหน ไปตามมันมาคุยกับฉัน
เอ้าเฮียอาร์ต มาได้ไงจ๊ะเนี่ย
ใครเหรอลูก
เออ
เอ็งเล่นน่ะหลบหน้าหลบตา หายหัวไม่ส่งดอกมากี่เดือนแล้ว
เออไม่ใช่นะจ๊ะ คือฉันพยายามหาเงินอยู่ ขอเวลาแค่อาทิตย์เดียวเฮีย
อาทิตย์หนึ่ง นี่ก็หลายเดือนมากแล้ว ถ้ายังไม่ส่งเงินต้นพร้อมดอกแล้วก็ บ้านหลังนี้ เป็นของฉัน
แพท ที่เองมีของดีๆกินหรูอยู่สบายทุกวันนี้ ก็เพราะเองไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาใช่ไหม
ก็เงินฉันเงินเดือนมันไม่พอแม่
แล้วเองทำไมไม่ใช้เท่าที่มีล่ะลูก เล่นแต่งตัวสวยหรูแบบนี้แล้วมาเป็นหนี้เขาน่ะเองชอบนักเหรอ เนี่ยแม่ยิ่งไม่สบายอยู่นะ
หนูขอโทษ แต่ไม่ต้องห่วงนะหนูคิดหาวิธีแก้ไขไว้แล้วหนูจะหาเงินคืนเฮียเขาเองเราไม่เสียบ้านไปหรอกนะแม่ไม่เป็นไรนะ แม่ไม่ต้องเครียดนะ ฉันเข็ดแล้วอะ
อืมฉันว่าเธออะคิดได้อะก็ดีแล้วนะเธอก็อย่าใช้เงินให้มันเกินตัวมากแม่เธอยิ่งไม่ค่อยสบายอยู่
อืม
ห่อข้าวมากินกับฉันก็ได้
ขอบใจนะ
อืม